ผู้กองเคทลินโรส หรือเธอก็คือเป็นสายสืบและนักสืบชื่อดัง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศนี้ไว้วางใจให้สืบคดีและหาทางจับกุม เจ้าแม่มาเฟียอย่างคุณหญิงพิมพกาหรือคุณหญิงใหญ่ ผู้ทรงอิทธิพลภายในประเทศ เคทลินโรส ตำรวจสาวนอกเครื่องแบบ ก็เลยต้องทำงานหนัก เธอทั้งปลอมตัวและสืบราชการลับ ทำทุกอย่าง เพื่อที่จะจับกุมตัวคุณหญิงใหญ่ให้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอยังไม่สามารถที่จะหาหลักฐานใดๆ มาทำให้คุณหญิงใหญ่ยอมมอบตัวกับทางการ แต่เคทลินโรสก็ไม่ยอม รามือแต่เพียงเท่านี้เธอจะไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจ เพราะเธอนั้นทำคดีมาทุกคดี ไม่มีสักคดีที่เธอพลาด และไม่มีสักอาชญากรหรือคนร้ายคนใด ที่จะหลุดลอดเงื้อมือเธอไปได้ เคทลินโรสมาด้วยความมั่นใจ และเธอก็หอบหลักฐานมากมาย ในครั้งนี้เธอได้รับรายงานจากลูกน้อง ตำรวจนอกเครื่องแบบและสายสืบทั้งหมด ที่เธอคุมงานอยู่ ทุกคนได้รายงานมาว่า ในตอนนี้เธอได้เจอหลักฐานแล้วว่าคุณหญิงใหญ่นั้น ได้ทำการเก็บกวาดนักธุรกิจใหญ่คนหนึ่งที่เป็นชาวรัสเซีย ชายคนนั้นได้หายตัวไปและมีการพบศพเขาในตึกร้างแห่งหนึ่งที่คาดว่าคุณหญิงใหญ่ส่งคนไปฆ่าเขา เป็นการอุ้มเป็นคดีที่ร้ายแรงมาก แคทลินโรสคิดว่าเธอจะต้องจับคุณหญิงใหญ่เข้าคุกในครั้งนี้เพราะเธอมีหลักฐานการว่าจ้างของคุณหญิงใหญ่ที่เธอได้สืบมา เธอต้องไปหาคุณหญิงพิมพกาและเธอต้องล้อมจับ หรือทำให้คุณหญิงพิมพกายอมรับสารภาพในครั้งนี้ให้ได้ ผู้กองโรสได้ไปหาคุณหญิงใหญ่ที่เกาะส่วนตัว เพราะในตอนนี้คุณหญิงพิมพกาได้ไปพักอยู่ที่นั่น และไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ เธอมั่นใจว่าในครั้งนี้ต้องได้ตัวคุณหญิงพิมพกาแน่นอน แคทลินโรสได้พาลูกน้องตำรวจไปที่นั่นอย่างลับๆ เพื่อไม่ทำให้มีใครสงสัย และไม่ทำให้คุณหญิงพิมพกาต้องไหวตัวทันก่อน เธอได้มาถึงเกาะแห่งนั้น เธอแต่งกายเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ พร้อมด้วยอาวุธ และให้ลูกน้องของเธอบุกเข้าไป ในพื้นที่ส่วนตัวริมชายหาด ที่คุณหญิงพิมพกากำลังพักผ่อนอยู่ในวันหยุด โรสได้เดินเข้าไปและมุ่งหมายจะจับตัวคุณหญิงพิมพกาที่นั่น คุณหญิงพิมพกาคงจำฉันได้ ฉันผู้กองเคทลินโรส เราเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณคงรู้ว่าในครั้งนี้ฉันมาทำไม คราวนี้คุณคงหนีพวกเราไม่รอดแล้วล่ะค่ะ มอบตัวให้กับตำรวจซะดีๆเถอะ ตอนนี้ตำรวจได้หลักฐานแล้ว เรื่องที่คุณอุ้มฆ่านักธุรกิจชาวรัสเซีย ผู้ชายคนนั้นที่เสียชีวิตไปและเป็นข่าวใหญ่ เป็นฝีมือคุณใช่หรือเปล่าคะ คุณรับสารภาพมาดีๆ แล้วก็เรียกทนายเลยดีกว่า อย่าเรื่องมากไปมากกว่านี้ เพราะฉันต้องจับคุณส่งเข้าคุก ในข้อหาเป็นอาชญากรแล้วก็ฆ่าคนนะคะ คุณหญิงพิมพกา นี่คุณจะกล่าวหาฉันเกินไปแล้วนะคะผู้กองโรส คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นฝีมือฉัน คุณอาจจะปลอมหลักฐานขึ้นมาเพื่อใส่ความฉันหรือเปล่าคะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ฉันจะไปรู้เรื่องอะไรกับการตายของชาวรัสเซียอะไรนั่น ฉันไม่ได้อ่านข่าวอะไรเลยนะคะ ฉันไม่รู้เรื่อง ผู้กองโรส คุณมากล่าวหาฉัน ก็ระวังเรื่องหลักฐานดีๆด้วยนะคะ ว่ามันอาจจะสูญหายหรือมีบางอย่างที่ผิดพลาดไป ไม่น่าจะใช่ฉันนะคะ ที่เป็นคนฆ่าเขาหรืออะไรนะคะ หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะเป็นคนที่สมควรตายอยู่แล้วก็ได้นะคะ ผู้กองโรสคิดว่าไงล่ะคะ คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ คุณหญิงใหญ่ที่บอกว่าเขาสมควรตาย คำพูดของคุณจะมีผลกับรูปคดีได้นะ คุณลองบอกมาสิว่าผู้ชายคนนั้นชาวรัสเซีย เขาสมควรตายยังไงล่ะคะ คุณหญิงโรส คุณลองพูดมาสิ ก็ฉันก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ได้ยินเพื่อนๆเขาก็คือเล่ากันมาว่า ถ้าคุณบอกว่าผู้ตายคือชายคนนั้นจริงๆแล้วก็ ชายคนนั้นเขาเป็นมาเฟียรัสเซียนี่คะ และเขาก็เป็นหัวหน้าองค์กรที่คอยกำจัด พวกชาวเกย์ชาว แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างนี้ในรัสเซียนะคะ เพราะว่าที่รัสเซียเขาห้ามมีกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศพวกนี้อย่างเปิดเผย ก็จะมีกลุ่มคนที่คอยกำจัด แล้วก็คอยฆ่าคนเหล่านั้นที่เป็นผู้บริสุทธิ์มากมาย เขาเป็นหัวหน้าแก๊งกำจัดกลุ่ม แอล จี บี ที คิว แล้วก็พวกชาวเกย์ต่างๆ แล้วก็คนข้ามเพศที่รัสเซีย เขาสั่งฆ่าคนไปเยอะมาก ที่เป็นคนบริสุทธิ์ ฉันว่าการที่เขาตายไปมันก็อาจจะเป็นเวรกรรมของเขาก็ได้นะคะ ก็สมน้ำหน้าเขาแล้วนี่คะ แต่ฉันน่ะไม่รู้อะไรด้วยหรอกค่ะ ถ้าคุณจะจับฉันแล้วก็วันนี้ฉันไม่สะดวกนะคะ ผู้กองโรส ฉันไม่สะดวกไปให้ปากคำคุณที่สอนอหรอกนะคะ ขอโทษ ไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินประกันเท่าไหร่ แต่คดีนี้มันใหญ่มาก คุณไม่มีทางจะรอดไปได้ แต่ฉันได้ข่าวว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ ถ้าคุณจะจับฉันแล้วก็ติดต่อกับตำรวจทางนั้นแล้วหรือยังคะ คงจะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าฉันก็มีเส้นสายที่นั่นเยอะพอตัวทีเดียว ถ้าคุณคิดว่าจะจับฉันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะคะ หลักฐานทุกอย่างกลายเป็นฝุ่นในอากาศได้ในพริบตาเพียงแค่ฉันดีดนิ้วทีเดียว ก็ให้รู้ไว้ก่อนเลยนะคะ ผู้กองโรสว่าคุณกำลังเล่นกับใครอยู่ คุณหญิงใหญ่คะ คุณหญิงใหญ่ เกินไปแล้วนะคะ คุณหญิงใหญ่เกินไปไหมคะที่คุณทำแบบนี้ คุณจะใช้อิทธิพลอะไรก็ตาม แต่ยังไงคุณต้องไปคุยกับฉันที่กรมตำรวจเดี๋ยวนี้ ฉันจะจับคุณไปให้การและฉันจะสอบปากคำคุณ เผื่อคุณจะยอมคายความลับอะไรมาที่จะเป็นคำสารภาพของคุณในการที่คุณฆ่าคน ฉันไม่สนว่าคนร้ายเขาจะมีความชั่วร้ายอะไรในอดีต แต่สิ่งที่คุณทำ ถ้าไม่ใช่การเพื่อปกป้องตัวคุณเองแล้วล่ะก็ เราเจอกันแน่นอนในศาลค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนี้ในวันนี้เพราะฉันกำลังท่องเที่ยวอยู่และฉันกำลังพักผ่อนในเกาะส่วนตัว ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่มีเวลามาคุยเล่นกับคุณหรอกค่ะ แม้ว่าคุณจะสวยถูกใจฉันทีเดียวนะคะผู้กองโรส ที่คุณพูดมันหมายความว่าไงคะ คุณพิมพกา คุณหญิงใหญ่ ฉันมาเพื่อจับคุณโดยเฉพาะ และคุณก็เป็นเจ้าแม่มาเฟียที่ฉันจะหมายหัวคุณตลอดไป จนกว่าฉันจะเอาคุณเข้าคุกได้ หรือให้กฎหมายลงโทษคุณ ก่อนที่จะพูดอะไรอย่างนั้นก็ดูตัวเองก่อนแล้วกันนะคะผู้กองโรสว่าคุณน่ะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า ฉันต้องไปนั่งเรือแล้วล่ะค่ะ มีเรือมารับฉันพอดีฉันขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะให้ลูกน้องของฉันไปส่งคุณออกจากเกาะก็แล้วกันถ้าคุณจะเดินทางไม่ถูก ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ฉันคงไม่คิดจะฆ่าคุณตอนนี้หรอกนะคะ อุ๊ย ฉันพูดเล่นนะคะผู้กองโรส ฉันก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นนะคะ คุณหญิงใหญ่อย่านึกว่าคุณจะหนีฉันไปได้นะ ถึงคุณจะหนีฉันได้ในครั้งนี้แต่คราวหน้า ฉันจะหาทางจับคุณให้ได้ ฉันไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน ก็ถ้าคุณมั่นใจอย่างนั้นผู้กองโรสก็เชิญนะคะ ลองตามฉันให้ทันก็แล้วกัน ฉันจะรอค่ะ อย่าลืมมาทำตามที่คุณพูดเอาไว้ด้วยก็แล้วกัน บายนะคะ แล้วเจอกันค่ะ คุณหญิงพิมพกาหรือคุณหญิงใหญ่ได้หนีขึ้นเรือไปเป็นการหลบหนีในคราวนั้น ที่เธอหลบหนีออกจากเกาะแห่งนั้นไป แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นคุณหญิงพิมพกาแถวเกาะนั้นอีก แม้ว่าผู้กองโรสจะไล่ตามแต่ก็พลาดทำให้เธอไม่ทัน และไม่ทันที่จะได้สอบสวนอะไรคุณหญิงใหญ่ไปมากกว่านี้ เธอก็ต้องพลาดท่าอีกครั้ง ให้กับมาเฟียสาว และเจ้าแม่ที่มีอิทธิพลที่สุดในตอนนี้ เคลินโรสจะทำอย่างไร เธอจะจับคุณหญิงใหญ่เข้าคุกได้หรือเปล่า ในคราวหน้า และมารอติดตามลุ้นไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ได้ทำคลิปการ์ตูนสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ